บ่แม่นมันเริ่มเรียกว่าไง
สาวตัวเนี่ยเราค่อยอ้าย
เดี๋ยว
แล้วลอยละค่อยอ้าย
ทั้งร้องทั้งกราบมันหมายความว่าจังได
เอาที่ไม่เอา
เดี๋ยวเจ้าที่แรงบ่หม้องเฮ็ดอยู่
เอาเอามาแข่งกันเราไปสิกินความกินเลย
เออเอามาแข่งกันเร็วๆเอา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 ไปไปจะคิดออกก่อน
อะไร
ไปจะคิดออกก่อน
เพลงหยัง
นี่ละเพลงนี่ละ
มันบ่คัดค่ายบ่ฮึ
แล้วว่าสาวต้องเลยเหรอค่อยอ้าย
เออก็ถูกแล้ว
เอาแมนบ่
แมนมึงเปิด Google เลย
ถูกแล้ว
สาวต้องอะไร
หนึ่งสองสาม
มึงบ่คันบ่คือจั่งใด
บอก ช้างช้างช้างต้องเคยบอก
เอา ตาม
ผู้จัดการสวัสดีครับ
หายไปใส่
สวัสดีครับผู้จัดการสวัสดีครับ
รถพ่อแล้วเราไป
ว่าท่านแล้ว มันว่าท่านแล้วยืมเงินซ่อมแน่ผู้หาเนี่ย
อ้าว
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขาวดัง
ขาวดัง
ดอกไม้จันทร์
ดอกไม้อุ้ย มันก็หูจักบอกว่าดอกไม้จันทร์ขาว ฮะ
เอ้า ดอกไม้จันทร์พอมันเป็นสีใด
บ้านบ้านพ่อมิตรใส่สีดำเบิร์ดสันดอก
สวัสดีครับมาพบกับสายล่าอีสานใต้พูดคุยข่าวหมอลำอีกเช่นเคยนะครับสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทั้งชาวไทยและฝั่งสปปลาวและผู้ที่อยู่ต่างประเทศทั่วโลกทุกท่านนะครับ ครับกลับมาพบกันช่วงสายๆของวันศุกร์ที่ สิบหก วันนี้ก็เป็นวันอะไรที่ทุกคนเฝ้ารอคอยกันทุกสิ่งทุกอย่างไม่ต้องบรรยายเกี่ยวกับความขลังความมีเวทมนต์ของราชินีน้อยหมอลำเพลินของเราหรือธิดาลำเพลินเงินล้านโล่พระราชทานอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหมอลำหมายเลขหนึ่งวันนี้ทุกคนที่ได้ชมคลิป ก็คงจะเก็บตัวเลขที่มีพลังงานอันวิเศษแน่นอนทุกสิ่งทุกอย่างแต่วันนี้สายล่าไม่ได้มาพูดถึงเกี่ยวกับมวลตัวเลขพลังงานพิเศษของอุ๋งอิ๋งนะครับเป็นไงครับภาพ เปิดหัวคลิปข่าวของสายล่าคลิปนี้ทุกคนเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้ทุกคนก็มีแต่รอยยิ้มสายล่าเชื่อว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของสายล่าและแฟนคลับ เอฟ ซี ของสาวน้อยบ้านแพงแฟนคลับ เอฟ ซี ของสาวน้อยลำเพลินโชว์เมื่อเห็นแบบนี้ทุกคนก็มีแต่รอยยิ้มและเสียงหัวเราะเมื่อวานนี้ภาพบรรยากาศอยู่ที่หลังเวทีอยู่ที่งานทุกสิ่งทุกอย่างนี่แหละครับ ตัวตนอันแท้จริงของสองเสี่ยวเยี่ยวไซบอน เอ็ม แอนด์ เอ็ม หรือวันใหม่กับมิว เห็นแล้วก็มีแต่รอยยิ้มทุกสิ่งทุกอย่าง คอนเทนต์ล้วนๆนี่แหละครับแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอะไรที่เราต้อง ดูว่า เราต้องรู้ว่า วันใหม่ทำไมถึงเป็นแบบนี้นี่แหละครับเขาเรียกว่า สิ่งที่ดึงดูด สายล่าขอใช้คำว่าสิ่งที่ดึงดูดพอน้องสองคนรู้ว่าพ่อพ่อ อยู่ในองค์กรถ่ายคลิป น้องก็ แสดงเขาเรียกว่าคอนเทนต์คอนเทนต์ก็คือการแสดง ถ้าพูดกันแบบภาษาบ้านๆเขาเรียกว่าจำอวด <coughs> นี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่าง เขามีความคิดเอง เขารู้ว่าพ่อพ่อ ถ่ายกล้องถ่ายคลิปอยู่ น้องก็วาดลวดลายนี่แหละครับคอนเทนต์น้องก็นั่งก้มนั่งไหว้นั่งกราบอยู่อย่างนั้นแหละเพราะว่าสิ่งที่ทำให้เห็นมันคือความสุขของพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกสิ่งทุกอย่างมีแต่สิ่งที่สวยๆงามๆเมื่อวานนี้ อยู่ป่ากล้วยกระโดดขึ้นต้นกล้วย ก็นี่แหละครับ เขามีคอนเทนต์อย่างพ่อกรรชัยนี่ก็ถือว่าเป็นเจ้าพ่อคอนเทนต์ จะเป็นคนคอยกำกับบอกกับลูกว่าเดี๋ยวเราไปถ่าย คลิปเรียว หรืออะไรก็แล้วแต่ คลิปสั้นคลิป short อยู่ในป่ากล้วย ก็บอกให้ลูกสองคนใส่ผ้าถุงเข้าในป่าแล้วก็ลำออกมาเมื่อวานนี้ก็หลายๆช่อง อย่าง ช่องหลัก ของพี่เบนซ์ แล้วก็อีกช่องหนึ่งก็ของพี่นิกกี้แล้วก็ ของทีมงาน สาวน้อยลำเพลินโชว์ แล้วก็ อีกหลายๆช่องก็ถ่ายนี่แหละครับเขาเรียกว่าการหว่านพืช ให้ผลประโยชน์กับทีมงานทั้งสิ้นก็ทุกคนได้ถ่ายถ่ายบรรยากาศ ทุกสิ่งทุกอย่าง คำพูดของพ่อโจก็บอกแล้วว่าการทำคอนเทนต์ทำไปเลยสิ่งไหนที่ทำแล้ว ทำให้แฟนคลับ เอฟ ซี เขาได้ติดตามเขาได้ชมเขาได้ทุกสิ่งทุกอย่างนี่แหละครับเขาเขาเรียกว่า มันเกิด มันเกิดกับตัวเขาเองความคิดไอเดียพอรู้ว่าพ่อพ่อถ่ายคลิปอยู่ก็แสดงนู่นแสดงนี่มันเป็นอะไรที่เห็นแล้วมันก็มีแต่ความสุขเขาจะคิดด้วยตัวเขาเองเขาจะสร้างอะไรด้วยตัวเขาเอง ถ้าเขาเรียกว่าถ้ามีโอกาสพอรู้ว่า กล้องทุกตัว มาจับจ้องอยู่ที่เขา เขาก็เขาเรียกว่าทำ ทำอะไรได้ได้ดีนวานสายล่าหัวเราะจนท้องแข็งสองเสี่ยวเยี่ยวใส่บอลกระโดดเกาะต้นกล้วยนี่แหละครับมันเป็นอะไรที่เขาบอกเขาเรียกว่า ไม่ต้องเสริมไม่ต้องเติมไม่ต้องแต่งมันเป็นธรรมชาติถึงจะเป็นการแสดงถึงจะเป็นคอนเทนต์ก็นี่แหละครับด้วยความจิตใจที่เขา เขาอยาก อยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับพ่อพ่อแม่ สิ่งไหนที่มัน สิ่งไหนที่มันไม่ ไม่ชอบกับในความคิดของบุคคลบางคนก็ไม่ต้องไปชมแค่นั้นจบ สิ่งที่เขาชมกันก็คือความสุข พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ขององค์กรสาวน้อยจะไม่ว่าทั้งหนึ่งหรือสอง ชมคลิปชมเพื่อ ความสุขความสนุกความสนานพูดกันแบบง่ายๆเขาเรียกว่าชมเพื่อคลายเครียดเราเห็นเด็กเขามีความร่าเริงเราเห็นเด็กเขามีจิตใจที่มุ่งมั่นในการทำงานแค่นี้ชมแล้วก็มีความสุขแน่นอนถ้าไม่คิดไปเป็นอื่นส่วนมากที่คิดไปเป็นอื่นก็หนีไม่พ้นหรอกพวกปรสิตโซเชียลพวกปสดอะไรประมาณนี้นี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อคืนทำทำการแสดงเสร็จอยู่ที่เพชรบูรณ์วันนี้ก็จะตีรถมาทางนครราชสีมามาพักแรมอยู่วันหนึ่งพรุ่งนี้ถึงจะได้ทำการแสดงแล้วเป็นไงครับเมื่อวานนี้ เป็นข่าวอีกจนได้องค์กรสาวน้อยทุกสิ่งทุกอย่างนี่แหละครับที่เป็นข่าวก็คือข่าวดีทีมงานสตาฟคอนวอยกับรถพ่อยุทธเห็นรถประสบอุบัติเหตุอยู่ที่ศรีสะเกษเมื่อคืนก็เล่นอยู่ที่ศรีสะเกษช่วงกำลังเดินทางไปเห็นรถรถประสบอุบัติเหตุทางทีมงานก็ลงไปช่วยนี่แหละครับจิตอาสาทุกสิ่งทุกอย่างเรารู้อยู่ว่า ทุกนาทีของสาวน้อยในชั่วโมงนี้มีเขาเรียกว่าเป็นเงินเป็นทองทั้งสิ้นแต่ทีมผู้อยู่เบื้องหลังสตาฟคอนวอยแล้วก็พวกพ่อยุทธแม่ติ่งมาประสบเหตุพอดีก็ลงไปช่วยช่วยเหลือผู้ประสบเหตุถามว่าถ้าไม่ช่วยได้ไหมได้แต่ว่านี่แหละครับเขาเรียกว่าจิตใต้สำนึกคนที่เขามีจิตใจที่เป็นจิตอาสาเห็นเพื่อนร่วมทางได้รับอุบัติเหตุก็ลงมาช่วยกัน จะไปตั้งเวทีทันไหมอันนั้นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเรามาทำความดีทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อคืนก็ได้ชมภาพข่าวไปแล้วเป็นอะไรที่สวยสดงดงามนี่แหละครับองค์กรใหญ่เขาทำแต่ความดีสร้างแต่สีสันสร้างแต่ความสุขให้เราเห็นแบบนี้เป็นอะไรที่สุดยอดวันนี้ใครได้เลขตัวดีจากลูกสาวแห่งชาติก็อย่าลืมนะครับ บอกบอกพอเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่าง มันเป็นการละเล่นแต่ สำหรับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ที่เขามีความเชื่อเขาได้โชคได้ลาภมาโดยตลอดอันนั้นก็สุดยอดเพราะว่า มวลพลังงานตัวเลขของลูกสาวแห่งชาติของเราก็มีหลายๆตัวส่วนสายล่ามีเอาไว้อยู่ในใจแล้วแต่ว่าไม่ไม่แพร่งพรายหรอกยังไม่ถูกมาเดี๋ยวหาว่าสายล่ามั่ว <laughs> เอาไว้ก็เรียกว่าดวงใครดวงมันก็ถือว่าถ้าได้มาก็มีโชคมีลาภก็สุดยอดเป็นอะไรที่เมื่อคืนแล้วก็เห็นอยู่แล้วภาพบรรยากาศของลูกสาวแห่งชาติ สุดยอดจริงๆ เป็นอะไรที่ชั่วโมงนี้ไม่ธรรมดาสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ คลิปนี้สายล่าก็ไม่มีอะไรมาก มาให้ชมภาพบรรยากาศของสอง เสี่ยวเยี่ยวใส่บอลสองคู่หูดูโอ ไปที่ไหนก็มีแต่เสียงหัวเราะ ไปที่ไหนก็มีแต่รอยยิ้ม สร้างแต่เสียงหัวเราะ สร้างแต่ความสุขให้กับพ่อพ่อแม่ FC เห็นแบบนี้ก็สุขใจครับ ฟังแล้วชมแล้วก็เช่นเคย ขอคนละหนึ่งกำลังแรงใจ กด subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการพูดคุยข่าวในครั้งต่อไปของสายล่าด้วยนะครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ